เนี่ยเวลาเวลาแบบว่าพาเมียมา พาเมียมานะมาแต่งตัว เปิดตัวนี้เลย แล้วนั่งรอ
User disconnected from your channel.
ใจเย็น
ไม่เอา อ่ะกูจะบรรลุธรรมแล้วเด้อ
<laughs>
เออเขา
ครับ
ไม่อยากฟัง เขาเสียเขาอยู่ในช่วงสงบจิตสงบใจนะถ้าเขาฟังอ่ะ บอกไว้ก่อน
ก็ ก็เธอจะได้เลือกเสื้อผ้าสบายสบายไง
แต่เขาง่วงเขาจะหลับแล้ว
โอเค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 